สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูเมี่ยงหอยแครงค่ะ ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเมนูไว้สำหรับสังสรรค์กันค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็จะมีหอยแครงค่ะแม่ลุงซื้อมาประมาณ 1 กิโลนะคะ มาดูในส่วนของน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง ก็จะมีพริกจินดาแดงนะคะ กระเทียมจีน รากผักชี ถั่วตัดค่ะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว น้ำปลาแท้ น้ำสะอาดต้มสุกค่ะ แล้วก็เกลือ หอยแครงของเรายังไม่ได้ล้างขี้โคลนออกนะคะ ทุกคนแม่ลุงก็จะใช้แปรงสีฟันที่ซื้อมาใหม่ๆ ขัดเปลือกหอยนะคะ จะใช้เป็นแปรงสีฟันหรือว่าแปรงอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่มีขนแข็งๆ แปรงสีฟันเนี่ยเขาจะช่วยขัดขี้โคลนออกจากเปลือกหอยได้ดีนะคะ จะทำให้เปลือกหอยแครงของเราเนี่ยดูสะอาดแล้วก็ดูน่ากินค่ะ นอกจากแปรงสีฟันแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นแปรงอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ยิ่งมีขนแข็งยิ่งขัดเปลือกหอยแครงได้ขาวได้ง่ายค่ะ ใช้แปรงขัดหอยหมดทุกตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมล้างขี้โคลนออกค่ะ แม่ลุงก็จะขัดขัดถูๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ขี้โคลนเนี่ยหลุดออกจากเปลือกหอย จากนี้ก็ล้างหอยแครงของเราให้สะอาดดีเลยนะคะ จะล้างกี่น้ำก็ได้ ล้างหอยแครงสะอาดดีแล้วนะคะ ก็จะมาเตรียมแช่กันค่ะแม่ลุงก็จะใส่เป็นเกลือลงไปนะคะ นอกจากเกลือแล้วสามารถโขลกพริกแห้งใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ลุงจะแช่แค่เกลือ แล้วก็นำหอยแครงของเราลงไปแช่เลยค่ะ จากนี้ก็แช่หอยแครงทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เขาคายขี้โคลนออกมา มาทำในส่วนของน้ำจิ้มถั่วตัดกันนะคะ ใส่พริกจินดาแดงความเผ็ดตามชอบค่ะ อันนี้คือแม่ลุงจะเอามาโขลกก็เลยนำไปซอยก่อนนะคะ เขาจะได้ละเอียดได้ง่ายๆ ตามด้วยกระเทียมจีนค่ะ รากผักชี โขลกทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ ตอนนี้พริกของเราก็ละเอียดดีแล้วค่ะใครจะสะดวกตำก็ตำเอาเหมือนแม่ลุงหรือว่าจะสะดวกปั่นก็นำไปปั่นได้นะคะ ใส่เป็นถั่วตัดลงไปค่ะ แม่ลุงก็จะโขลกในส่วนของถั่วตัดให้ละเอียดดีก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะหรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลา เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำต้มสุกนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยนะ เดี๋ยวมาลุงจะตำให้น้ำตาลละลายก่อน ประมาณนี้นะคะจากนี้ก็ชิมรสชาติดูค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูนะคะ แซ่บโดนใจมากเลยค่ะ เปรี้ยวได้ที่แล้วนะคะ ลุงขอเติมเป็นน้ำปลาลงไปอีก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนของน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ เรามาเตรียมลวกหอยแครงกันนะคะต้มน้ำให้เดือดดีเลยค่ะ จากนี้ก็ นำหอยแครงของเราลงไปลวกเลยนะคะ พอใส่หอยแครงลงไปแล้วก็นับ1ถึง15หรือว่า1ถึง20ก็ได้ค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบสุกมากหรือว่าน้อยนะคะ แม่ลุงก็นับ1ถึง20แล้วนะคะประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะก็ตักขึ้นมาเลยนะคะ นำมาแช่ในน้ำเย็นนะคะเพื่อให้หอยแครงของเรามีความกรอบเด้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหอยของเราจะสุกประมาณไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะว่าชอบสุกมากสุกน้อยเนี่ยค่ะ หอยก็จะสุกกำลังดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูเมี่ยงหอยแครงค่ะ สามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ทำเป็นเมนูกับแกล้มหรือว่าเมนูสังสรรค์นะคะ สุดยอดเลยค่ะเมนูนี้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ